สนามบินเงียบงันจนเสียงคำรามจากใต้ดินดังขึ้น นักบินปริศนาและยักษ์ย้ายเหล็กสองตนเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น แต่เมื่อเรือรบยักษ์ย้ายบนฟ้าปรากฏทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เบื้องหลังการมาถึงของ F สิบหก เอ็ม ครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องการทหารธรรมดา คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมด เสียงเครื่องยนต์กรีดผ่านท้องฟ้า แรงสั่นสะเทือนแล่นไปทั่วลานบิน กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงลอยคลุ้งในอากาศ ความร้อนจากไอพ่นกระแทกผิวหน้า ผู้คนยืนมองด้วยสายตาไม่กระพริบ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย บางคนเพียงยืนตัวแข็ง เหมือนกลัวพลาดสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ท้องฟ้าเริ่มหม่นจากควันสีเทา ลมแรงพัดผ่านใบหน้า เสียงตะโกนสั่งจากเจ้าหน้าที่ดังแข่งกับเครื่องยนต์ แต่แทบไม่มีใครได้ยินชัด ร่างของเครื่องบินรบสีเทาเงินโผล่จากขอบฟ้า เส้นสายโค้งมนแต่แฝงพลังอำนาจ มันลดระดับลงอย่างช้าๆ เงาของมันทอดยาวบนพื้นสนาม หัวใจของชายหนุ่มในชุดทหารเต้นแรง เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือแม้อากาศจะเย็น เขารู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการซ้อม แต่คือการเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาค ทันใดนั้นเสียงแตกเปรี้ยดังขึ้นจากวิทยุสื่อสาร ใบหน้าของผู้บังคับการซีดเผือด เขาหันไปสบตากับลูกทีม ความเงียบชั่วขณะบดบังเสียงเครื่องยนต์ทั้งหมด คุณต้องการให้ผมเขียนต่อจนถึงจุดช็อกที่น่าขนลุกเลยไหม สายตาทุกคู่เริ่มจับจ้องไปยังปลายรันเวย์ ราวกับรับรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เครื่องบินยังคงลดระดับ แต่การเคลื่อนไหวกลับดูชะงักเล็กน้อย เสียงหวีดแหลมของโลหะเสียดสีกันดังลอดเข้ามา กลิ่นไม่แปลกแปลกแทรกเข้ากับกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิง ลมร้อนปะทะร่างรุนแรงขึ้น ผิวหนังแสบวาบเหมือนถูกไฟลวก ทหารที่ยืนอยู่ข้างลานบินขยับถอยโดยไม่รู้ตัว มือของเขากำปืนแน่น ดวงตาเบิกกว้างมองไปยังช่องลมใต้ปีก บางสิ่งกำลังกระตุกอยู่ภายใน เครื่องยนต์ข้างหนึ่งส่งเสียงขาดห้วง ประกายไฟสีส้มพุ่งออกมาเป็นจังหวะ เสียงคนตะโกนซ้อนทับกัน แต่ไม่มีใครก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจทุกคนเหมือนหยุดเต้น ภาพเครื่องบินรบที่เพิ่งได้รับกำลังสั่นไหวกลางอากาศ ราวกับสัตว์ร้ายบาดเจ็บที่กำลังดิ้นทุรนทุราย เงานั้นทาบลงบนฝูงชน เย็นเยียบจนรู้สึกได้แม้ท่ามกลางความร้อน และในเสี้ยววินาที เสียงระเบิดดังสนั่นจนพื้นสั่นสะเทือน แรงอัดกระแทกวิ่งผ่านร่างเหมือนคลื่นทะเลโหม เศษดินและฝุ่นปลิวว่อนเข้าตา รสขมของควันไม่ซึมเข้าสู่ลำคอ ทำให้หายใจติดขัดและไอออกมาอย่างรุนแรง เสียงหวีดของโลหะฉีกขาดยังดังก้อง ชิ้นส่วนปีกกระเด็นตกลงใกล้กลุ่มช่างเทคนิค ประกายไฟกระเด็นกระจายราวฝนตก ความร้อนแผดเผาจนผิวแทบพอง ฝูงชนวิ่งหนีกระจัดกระจาย เสียงร้องตะโกนปนเสียงไซเรนดังขึ้นทันที ทหารนายหนึ่งพยายามวิ่งฝ่ากลุ่มควันหนาทึบ ใบหน้าของเขามีเพียงความมุ่งมั่นและหวาดกลัวผสมกัน ภายในม่านควันสีเทา โครงเครื่องบินยังคงลุกไหม้ แสงไฟสะท้อนในดวงตาของทุกคน และไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นนอกจากไฟและเถ้าถ่าน เสียงแตกร้าวดังขึ้นจากโครงสร้างเหล็กที่บิดงอ ราวกับมันกำลังคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ควันดำหนาที่ปกคลุมท้องฟ้า กลบแสงอาทิตย์จนมืดคล้ายยามเย็น ทหารนายหนึ่งตะโกนสั่งให้ถอย แต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปยังห้องนักบิน เงาลางๆเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน ช้าเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตา ทุกคนหยุดนิ่ง แม้เสียงระเบิดเล็กๆจะดังต่อเนื่อง หัวใจเต้นกระหน่ำ สายตาแทบไม่กระพริบ ประตูห้องนักบินค่อยๆเปิดออก เสียงกลไกติดขัดดังกรอดกรอด ควันลอยออกมาเป็นสาย พร้อมกับเงาร่างหนึ่งที่ก้าวออกมาอย่างเชื่องช้า แสงไฟส้มจากเปลวเพลิงสะท้อนบนหมวกนักบิน ทำให้ดวงตาที่อยู่ภายในดูวาวโรจน์ผิดปกติ เสียงหายใจดังหนักและสม่ำเสมอ เหมือนกำลังพยายามควบคุมบางสิ่งภายในตัว ชุดนักบินเต็มไปด้วยรอยไหม้และคราบน้ำมัน ไอร้อนระอุไหลเวียนรอบร่าง กลิ่นเหล็กเผาไหม้ปะปนกับกลิ่นเนื้อสด จนผู้คนที่อยู่ใกล้ต้องหันหน้าหนี เขาก้าวลงมาจากบันไดเครื่องอย่างช้าๆ ทุกก้าวทิ้งร่องรอยคราบดำบนพื้นปูน เงาของเขายาวเหยียดบิดเบี้ยวไปตามแสงไฟ และในความเงียบนั้น มีเพียงเสียงโลหะตกกระทบพื้นทีละชิ้นจากอุปกรณ์ที่หลุดร่วง ทหารที่ยืนแถวหน้าก้าวถอยหลัง มือสั่นจนจับอาวุธไม่มั่น เพราะในแววตาของนักบิน มีบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ภายใน เงียบงันปกคลุมทั่วลานบิน แม้เปลวไฟยังคงลุกโชน แต่ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วร่างทุกคน ราวกับอุณหภูมิร่วงลงอย่างฉับพลัน นักบินยืนนิ่ง ศีรษะเอียงเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังบางสิ่ง แววตาวาวนั้นจับจ้องไปที่ฝูงชน จนหลายคนรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ลมแรงพัดผ่าน พาเอากลิ่นควันและเศษขี้เถ้าลอยวน เสียงเครื่องยนต์ที่ควรจะดับสนิท กลับดังคลื่นต่ำๆมาจากใต้ลำเครื่อง นักบินยกมือขึ้น นิ้วแต่ละข้อเคลื่อนไหวกระตุกผิดธรรมชาติ ในวินาทีนั้น สัญญาณเตือนภัยบนหอควบคุมก็ดังระงม พร้อมแสงไฟสีแดงกระพริบทั่วสนามบิน แสงไฟสีแดงสาดลงบนใบหน้าของนักบิน เผยให้เห็นรอยแยกเล็กๆบนผิวหนัง เหมือนเกราะโลหะกำลังแยกออกจากเนื้อใน เสียงขูดของกลไกดังขึ้นใกล้และชัดเจน ฝูงชนเริ่มถอยห่างทีละก้าว แต่บางคนกลับยืนตัวแข็ง ราวกับถูกแรงบางอย่างบังคับให้หยุดนิ่ง ดวงตาทุกคู่จ้องไปที่รอยแยกนั้น เศษเกราะเล็กๆหลุดร่วงลงพื้น เผยผิวที่ไม่ใช่ผิวมนุษย์ สีหม่นเย็นราวเหล็กเก่า เส้นลายประหลาดวิ่งไปทั่วราวกับเส้นเลือด นักบินหันมาช้าๆ แสงจากเปลวไฟสะท้อนบนผิวโลหะใต้หมวก เสียงคลื่นต่ำแปรเปลี่ยนเป็นเสียงก้องลึก เหมือนเสียงที่มาจากในอกของสิ่งมีชีวิตยักย้าย และมันก้าวออกจากเงาควันตรงมาหาฝูงชน ฝีเท้าของมันหนักและมั่นคง พื้นคอนกรีตใต้รองเท้าเกิดเสียงกึกก้องทุกย่างก้าว ความร้อนจากเปลวไฟกลับไม่ทำให้มันสะทกสะท้าน ราวกับร่างนั้นถูกสร้างมาให้ทนต่อทุกสภาพ ผู้คนเริ่มกรีดร้อง บางคนล้มลงกับพื้นเพราะแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนมีบางอย่างบีบอัดอากาศรอบตัว ทำให้หายใจยากและหัวใจเต้นผิดจังหวะ ดวงตาโลหะคู่นั้นกวาดมองไปทั่ว เหมือนกำลังค้นหาเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว เสียงก้องลึกที่คล้ายคำพูดไม่คุ้นหูดังออกมา แม้ไม่มีใครเข้าใจความหมาย แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบในกระดูกสันหลัง มันหยุดยืนเพียงไม่กี่ก้าวจากแนวทหาร เงาของมันปกคลุมร่างพวกเขาทั้งหมด และทันใดนั้น ไฟบนลำ F สิบหก ที่ยังไม่กลับลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ราวกับได้รับคำสั่งจากสิ่งมีชีวิตตรงหน้า เปลวไฟพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรง เสียงระเบิดเล็กๆจากใต้ปีกดังติดกันหลายครั้ง แรงลมร้อนปะทะจนทุกคนต้องเอามือบังหน้า เศษโลหะปลิวกระแทกพื้นเสียงดังแหลม แสงไฟสะท้อนในดวงตาโลหะของมัน เหมือนประกายแห่งความพึงพอใจ ฝูงชนถอยร่นอย่างไร้ระเบียบ แต่สายตาของมันยังจับจ้องไปที่ทหารนายหนึ่ง ทหารคนนั้นยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลลงข้างแก้ม มือที่ถือปืนเริ่มสั่นหนักขึ้นทุกวินาที นักบินปริศนายกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวยาวบิดราวกับเครื่องจักรที่กำลังตั้งค่าการทำงาน ทันใดนั้น เครื่องยนต์ของ F สิบหก ส่งเสียงคำรามดังสนั่น และปล่อยลำแสงสีขาวพุ่งตรงไปยังเส้นขอบฟ้า ลำแสงนั้นกรีดผ่านท้องฟ้า ทิ้งร่องรอยสว่างวาบที่ทำให้ทุกคนต้องหลับตา เสียงแรงระเบิดสะท้อนกลับมา เหมือนภูเขาไกลๆกำลังถล่ม พื้นสนามบินสั่นสะเทือน ฝุ่นควันลอยคลุ้งบดบังทัศนวิสัย เสียงไซเรนดังประสานกับเสียงตะโกน บอกให้ทุกคนหลบออกจากพื้นที่ทันที ในความโกลาหล นักบินปริศนายังคงยืนนิ่ง ร่างสูงใหญ่ของมันเด่นชัดท่ามกลางควันและเปลวไฟ เหมือนกำลังรอให้บางสิ่งปรากฏ ดวงตาโลหะคู่นั้นหันขึ้นสู่ท้องฟ้า และในเสี้ยววินาที เงาดำขนาดมหึมาก็โผล่มาจากก้อนเมฆ ส่งเสียงคำรามต่ำที่ทำให้พื้นแทบสั่นตาม เงานั้นค่อยๆเคลื่อนลงมา ขนาดของมันใหญ่กว่าตัวเครื่อง F สิบหก หลายเท่า ขอบโครงร่างเต็มไปด้วยเส้นสายเรืองแสงสีฟ้าจางๆ ที่เต้นเป็นจังหวะเหมือนชีพจรของสิ่งมีชีวิต เสียงคำรามต่ำแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะท้อนแหลม กรีดลึกเข้าไปในโสตประสาท จนบางคนทรุดลงกับพื้น ปิดหูแน่นด้วยความเจ็บปวด ลมแรงหมุนวนรอบสนามบิน เศษซากและเถ้าถ่านลอยขึ้นจากพื้น ราวกับแรงดึงดูดกำลังสับสนผิดปกติ ความดันอากาศบีบเข้าหูจนรู้สึกชา นักบินปริศนายกมือขึ้นอีกครั้ง เส้นแสงจากเงามือมาบนฟ้าก็ตอบสนอง ราวกับทั้งสองกำลังสื่อสารกัน และในแสงสีนั้น บางสิ่งขนาดมหึมาที่อยู่เหนือเมฆเริ่มแยกออกเป็นสองส่วน ชิ้นส่วนมหึมาทั้งสองค่อยๆเคลื่อนออกจากกัน เผยให้เห็นช่องว่างกลมขนาดยักย้าย ภายในเต็มไปด้วยแสงสีขาวสว่างจ้า ราวกับประตูที่เชื่อมไปยังอีกโลกหนึ่ง ความร้อนจากแสงนั้นพุ่งกระแทกพื้น จนพื้นคอนกรีตร้าวเป็นเส้นยาว กลิ่นไม่คละคลุ้ง แต่ไม่ใช่กลิ่นของน้ำมันหรือโลหะ เป็นกลิ่นที่ไม่มีใครเคยสัมผัสมาก่อน คล้ายดินแห้งผสมกับบางสิ่งมีชีวิต ฝูงชนเริ่มวิ่งหนีอย่างสิ้นหวัง เสียงร้องตะโกนปะปนกับเสียงวัตถุหนักตกกระแทกพื้น เงามืดมือหมาหล่นลงมาจากช่องว่างนั้น พร้อมแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทุกคนเสียหลัก นักบินปริศนายืนนิ่ง เงยหน้ามองสิ่งที่ร่วงลงมาจากฟ้า และดวงตาโลหะของมัน สว่างวาบขึ้นราวกับรอคอยช่วงเวลานี้มาตลอด เงามืดนั้นกระแทกพื้นด้วยเสียงดังสนั่น แรงอัดทำให้ลมพัดกระจายออกไปทุกทิศ เศษซากเครื่องบินและยานพาหนะใกล้เคียงถูกผลักกระเด็น เสาไฟสนามบินโค่นลงเหมือนกิ่งไม้ ควันหนาทึบปกคลุมจุดตก มองไม่เห็นรูปร่างของสิ่งที่อยู่ภายใน แต่เสียงก้าวเดินหนักและช้าเริ่มดังขึ้น เหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายลากร่างออกมาจากหลุม พื้นใต้ฝ่าเท้าทุกคนสั่นเป็นจังหวะ แต่ละก้าวทำให้ร่างของผู้ที่อยู่ใกล้สูญเสียการทรงตัว กลิ่นโลหะร้อนผสมกับกลิ่นเนื้อไม่ลอยมาตามลม แสบจมูกจนต้องกลั้นหายใจ เมื่อควันเริ่มจาง ร่างมือหมาสูงเท่าตึกหลายชั้นก็เผยตัว ผิวของมันเป็นเกราะโลหะดำสนิท มีเส้นแสงสีแดงวิ่งไปทั่วราวกับเส้นเลือด และดวงตาเพียงคู่เดียวก็เพ่งตรงไปยังนักบินปริศนา ทั้งสองยืนนิ่งประจันหน้ากัน ไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงเปลวไฟแตกประตูอยู่รอบสนามบิน สายตาของพวกมันเหมือนกำลังสื่อสารบางอย่าง ที่ลึกเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ นักบินปริศนาก้าวไปข้างหน้าเพียงหนึ่งก้าว ร่างมหึมาก็ก้าวตาม แรงสั่นสะเทือนจากฝ่าเท้าทำให้กระจกอาคารใกล้เคียงแตกกระจาย เศษแก้วปลิวสะท้อนแสงไฟเป็นประกายว่ากลางอากาศ เส้นแสงสีแดงบนเกราะร่างมหึมาเริ่มเต้นแรงขึ้น คล้ายหัวใจที่เต้นเร็วด้วยความตื่นเต้นหรือโกรธเกรี้ยว เสียงคำรามต่ำดังสะท้อนในอกทุกคน จนรู้สึกเหมือนกระดูกสั่นสะเทือน ทหารที่เหลืออยู่รีบตั้งแนวยิง แต่ก่อนที่ใครจะได้เหนี่ยวไกนักบินปริศนายกมือขึ้น และในทันที อาวุธทุกกระบอกก็หล่นกระแทกพื้นราวกับถูกแรงมองไม่เห็นดึงไว้ เสียงปืนกระทบพื้นดังก้องท่ามกลางความเงียบตึงเครียด ทหารบางนายพยายามก้มเก็บ แต่กลับรู้สึกเหมือนแขนถูกตรึงด้วยน้ำหนักมหาศาล เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ร่างมหึมาเริ่มเคลื่อนเข้าใกล้นักบินปริศนา ทุกย่างก้าวช้าลงแต่หนักแน่น จนพื้นคอนกรีตแตกร้าวใต้เท้า ประกายไฟเล็กๆกระเด็นจากรอยแตกเหล่านั้น นักบินปริศนาก้าวเข้าหาเช่นกัน ระยะห่างระหว่างทั้งคู่หดสั้นลง แสงไฟสีแดงจากร่างมือหมาสะท้อนบนหมวกโลหะของนักบิน ทำให้ดูราวกับว่าพวกมันเป็นเงาของกันและกัน ในวินาทีนั้น เสียงคล้ายโลหะขนาดใหญ่ถูกปลดล็อกจากด้านบน ทุกคนเงยหน้ามอง และเห็นวัตถุทรงกระบอกยักย้ายกำลังร่วงลงมาจากช่องว่างบนท้องฟ้า ตรงมายังจุดที่ทั้งสองยืนอยู่ วัตถุทรงกระบอกกระแทกพื้นด้วยแรงมหาศาล เสียงดังสนั่นราวกับฟ้าผ่าลงตรงหน้า แรงสั่นสะเทือนกระจายไปทั่วสนามบิน พื้นคอนกรีตแตกเป็นวงกว้างรอบจุดตก ฝุ่นควันฟุ้งกระจายบดบังทุกสิ่ง แสงสีแดงจากร่างมหึมาส่องทะลุหมอกควันออกมาเป็นริ้ว เสียงโลหะเสียดสีกันดังขึ้นจากภายในทรงกระบอก เหมือนประตูขนาดมหึมากำลังเปิดออกอย่างช้าๆ ลมร้อนพัดกระแทกหน้า พร้อมกับกลิ่นไม่ที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิม ราวกับเป็นกลิ่นของสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก ฝูงชนที่ยังเหลืออยู่ต่างพากันถอยหนีอย่างไร้ทิศทาง เมื่อควันเริ่มจางลง เงาสูงชะลูดรูปร่างซับซ้อนก็โผล่พ้นประตูทรงกระบอก มันก้าวออกมาอย่างมั่นคง และดวงตาสีขาวสว่างจ้าของมัน ก็เพ่งตรงไปยังนักบินปริศนาและร่างมหึมาพร้อมกัน ดวงตาสีขาวนั้นไม่มีแววอารมณ์ แต่มันกลับส่งแรงกดดันมหาศาล เหมือนบีบอัดอากาศรอบตัวจนทุกคนรู้สึกแน่นหน้าอก เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงอื้ออึงในหัว ร่างมหึมาเบื้องหน้าเริ่มชะงัก เส้นแสงสีแดงบนเกราะกระพริบถี่ขึ้น ราวกับกำลังสับสนหรือหวาดระแวง นักบินปริศนายืนนิ่ง แต่ในดวงตาโลหะกลับสว่างวาบรุนแรงกว่าเดิม สิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอกก้าวลงพื้นเต็มตัว โครงสร้างของมันผสมผสานระหว่างโลหะและสิ่งมีชีวิต มีเส้นสายสีขาวเรืองแสงวิ่งไปทั่วร่าง ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นสั่นสะเทือนอย่างสม่ำเสมอ มันหยุดยืนกั้นระหว่างนักบินปริศนากับร่างมือหมา ไม่มีใครขยับ มีเพียงสายลมที่พัดพาเอาเถ้าถ่านลอยวน ก่อนที่เสียงแรกจะดังขึ้น เป็นเสียงพูดในภาษาที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน แต่กลับสั่นสะเทือนในใจทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เสียงนั้นลึกและก้องราวกับมาจากใต้พื้นโลก ทุกพยางค์สั่นสะเทือนอยู่ในกระดูก ทำให้ผู้ฟังรู้สึกหนาวเยือกแม้ยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ ร่างมหึมาที่มีเส้นแสงสีแดงค่อยๆแหงนหน้าขึ้น ส่งเสียงคำรามตอบกลับ เสียงของมันแผ่กระจายออกไปไกล จนกระจกอาคารที่เหลืออยู่แตกร้าวพร้อมกัน นักบินปริศนาก้าวถอยเพียงครึ่งก้าว ดวงตาโลหะจ้องมองสิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอกอย่างไม่กระพริบ แสงสว่างในดวงตานั้นเริ่มเปลี่ยนจากสีขาววาว เป็นสีทองเข้มที่ดูร้อนระอุราวกับหลอมจากไฟ ลมแรงหมุนวนรอบทั้งสามร่าง เศษซากถูกยกขึ้นกลางอากาศ แรงกดดันบีบพื้นที่จนคนที่เหลืออยู่ต้องทรุดลงกับพื้น และในจังหวะที่ความเงียบกดทับทุกสิ่ง สิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอกก็ยกแขนขึ้น เผยอาวุธแปลกประหลาดที่ส่องแสงจ้าจนแสบตา แสงจากอาวุธนั้นรุนแรงจนเหมือนจะแผดเผาอากาศรอบตัว ความร้อนพุ่งกระแทกจนผิวรู้สึกแสบ เสียงก้องต่ำแผ่วออกมาจากแกนกลางของมัน คล้ายจังหวะหัวใจที่เต้นช้าแต่หนักแน่น ร่างมหึมาสีดำส่งเสียงคำรามอีกครั้ง เส้นแสงสีแดงบนเกราะสว่างจ้าจนเกือบขาว ก้าวขึ้นมาข้างหน้า ยืนประจันหน้ากับสิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอก นักบินปริศนาไม่ขยับแม้แต่นิ้ว แต่ดวงตาสีทองของมันกลับส่องประกายแรงขึ้นเรื่อยๆ จนพื้นรอบตัวแตกร้าวเป็นใยแมงมุม เศษหินเล็กๆลอยขึ้นกลางอากาศ เสียงฮัมต่ำเริ่มดังจากเหนือเมฆ ก้องลึกและเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฝูงชนที่เหลือเพียงไม่กี่คนเงยหน้ามองด้วยความหวาดหวั่น และในวินาทีนั้น ก้อนเมฆก็ฉีกขาดเผยให้เห็นเงายักษ์ย้ายอีกเงาหนึ่ง ที่ใหญ่กว่าทุกสิ่งที่อยู่บนพื้นเสียอีก เงายักษ์ย้ายนั้นปกคลุมท้องฟ้าเกือบทั้งหมด แสงอาทิตย์ถูกกลืนหาย สนามบินทั้งสนามตกอยู่ในเงามืดเย็นเยียบ ลมแรงปะทะจนฝุ่นและเศษซากหมู่นวลเป็นเกลียว รูปร่างของมันคล้ายเรือรบลอยฟ้าขนาดมหึมา พื้นผิวเป็นโลหะดำด้าน ประดับด้วยเส้นแสงสีฟ้าสลับทองที่เต้นเป็นจังหวะ เหมือนชีพจรของสิ่งมีชีวิตยักย้าย เสียงฮัมต่ำแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคล้ายการสวดท่อง ลึกและก้องจนรู้สึกได้ในอก ร่างมหึมาสีดำกับสิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอก หันหน้าขึ้นมองพร้อมกัน เหมือนพวกมันรับรู้ได้ถึงการมาถึงของเจ้านายหรือศัตรูโบราณ นักบินปริศนายังคงยืนนิ่ง แต่แสงทองในดวงตากลับสว่างจนแทบมองตรงไม่ได้ พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นอีกครั้ง และรอยแตกก็กระจายออกไปราวกับมีบางสิ่งข้างใต้กำลังดันตัวขึ้นมา รอยแตกขยายกว้างออกอย่างรวดเร็ว เสียงคอนกรีตฉีกขาดดังสะท้อนทั่วสนามบิน เศษหินและฝุ่นควันพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากพื้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรงจนเสาไฟและโครงสร้างรอบข้างเอนตัวโค่นล้ม ความมืดจากรอยแยกเบื้องล่างลึกจนมองไม่เห็นก้น แต่กลับมีแสงสีเลือดสว่างวาบขึ้นมาเป็นจังหวะ คล้ายการเต้นของหัวใจมือหมาที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน กลิ่นร้อนแผดเผาและกลิ่นกำมะถันลอยขึ้นมา แสบจมูกจนหลายคนต้องปิดหน้า เสียงคำรามต่ำดังออกมาจากใต้รอยแยก ลึกหนักและโบราณเกินกว่ามนุษย์จะเลียนแบบได้ ร่างมหึมาสีดำถอยหลังเพียงครึ่งก้าว สิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอกชะงักไม่ขยับ แต่นักบินปริศนากลับก้าวไปข้างหน้า จ้องลงไปในความมืดนั้น ราวกับกำลังรอคอยใครบางคนที่จะโผล่ขึ้นมา พื้นรอบรอยแยกเริ่มยุบตัวลง เสียงโลหะขูดกับหินดังสะท้อนออกมาจากใต้ดิน แสงสีเลือดสว่างขึ้นทีละจังหวะ เหมือนใกล้ถึงจุดที่บางสิ่งกำลังจะหลุดพ้น แรงลมร้อนพวยพุ่งออกมาจากรอยแยก พัดเอาเศษซากและเถ้าถ่านหมุนวนขึ้นฟ้า กลิ่นกำมะถันเข้มข้นขึ้นจนเหมือนจะเผาโพรงจมูก ผู้ที่เหลืออยู่ต้องก้าวถอยอย่างสิ้นหวัง ร่างมหึมาสีดำตั้งท่าราวกับพร้อมต่อสู้ เส้นแสงสีแดงบนเกราะเต้นเร็วและแรง สิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอกก็กางอาวุธขึ้นสูง เส้นแสงสีขาวพุ่งวิ่งไปทั่วร่างราวกับได้รับคำสั่งใหม่ นักบินปริศนาหยุดอยู่ตรงขอบรอยแยก ดวงตาสีทองของมันเรืองวาบรุนแรงจนควันลอยออกมาจากขอบหมวก และในเสี้ยววินาที มือยักย้ายสีดำสนิทก็พุ่งทะลุขึ้นมาจากความมืด ฝังกรงเล็บลงในพื้นคอนกรีตอย่างแรงจนพื้นแตกกระจาย เสียงแตกของคอนกรีตดังสะท้อนก้อง แรงกระแทกทำให้ทุกคนที่ยังยืนอยู่เสียหลักล้มลง ฝุ่นหนาและเศษหินพวยพุ่งพุ่งขึ้นปกคลุมท้องฟ้า บดบังแม้กระทั่งแสงจากเส้นไฟบนเรือรบยักย้ายเหนือหัว กรงเล็บนั้นยาวและโค้งราวใบมีด พื้นผิวเป็นโลหะดำเงาที่สะท้อนเพลิงไฟรอบตัว ไอร้อนระอุแผ่ออกมาจากร่องเกราะ พร้อมเสียงหึ่มต่ำที่เหมือนการขู่คำรามของสัตว์นักล่า ทันใดนั้นกรงเล็บอีกข้างก็โผล่ขึ้นตามมา ฝังลงใกล้จุดเดิมทำให้รอยแยกขยายออกเป็นวงกว้าง พื้นทั้งสนามบินสั่นไหวราวกับแผ่นดินถล่ม ท่อส่งน้ำมันใต้พื้นแตกจนเกิดกลิ่นเชื้อเพลิงคลุ้งไปทั่ว ร่างมหึมาสีดำกับสิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอก ต่างถอยห่างออกไปคนละด้าน สายตาทั้งคู่ยังจับจ้องอยู่ที่รอยแยก ในขณะที่นักบินปริศนายังคงยืนนิ่ง เหมือนเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ตื่นตระหนกกับสิ่งที่กำลังจะปีนขึ้นมา แรงดึงจากใต้รอยแยกเพิ่มขึ้นจนพื้นรอบขอบเริ่มแตกเป็นชิ้นใหญ่ เสียงคำรามลึกดังขึ้นอีกครั้งก่อนจะค่อยๆเงียบลง กรงเล็บมือหมาชะงักอยู่กลางอากาศ เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างใต้กำลังชั่งใจ สายลมร้อนที่หมุนวนค่อยๆแผ่วเบา กลิ่นกำมะถันจางหายทีละน้อย เงาของเรือรบยักย้ายบนฟ้าขยับช้าๆถอยออกไป เส้นแสงบนตัวมันดับลงราวกับปิดม่านเวที กรงเล็บสีดำค่อยๆคลายออกจากพื้น แล้วเลื่อนกลับลงสู่ความมืดอย่างไร้เสียง รอยแยกเริ่มปิดตัวเองราวกับไม่เคยมีอยู่ พื้นคอนกรีตผสานกลับเข้าหากันช้าๆร่างมหึมาสีดำและสิ่งมีชีวิตจากทรงกระบอก ยังคงยืนเฝ้ามองโดยไม่ขยับ ก่อนจะค่อยๆถอยหายไปในหมอกควันคนละทิศทาง เหมือนทั้งคู่ต่างเข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่ถึงเวลา นักบินปริศนาหันหลังให้สนามบินที่พังยับ ก้าวเดินเข้าสู่เงามืดของอาคารร้าง แสงสีทองในดวงตาค่อยๆจางลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและคำถาม ว่ามันคือใครและสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ยังรอคอยอะไรอยู่